ครับสวัสดีครับ วันนี้มาถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับที่ดิน ที่ดินอยู่ตรงกับสามแยกเยื้องนะครับ เยื้องกับสามแยกนะครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลสระกระโจมอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นที่ดินการเกษตรนะครับ ดินดีน้ำดี มีบ่อเสมอหนึ่งลูกนะครับ อยู่ในแปลงที่ดิน ยี่สิบเจ็ดไร่สามงานนะครับ ยี่สิบเจ็ดไร่สามงานนะครับไร่ละ สองแสนห้าหมื่นบาท ตอนนี้เจ้าของได้บอกราคาลดลงมาเหลือสองแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับ ราคาเจ้าของโดยตรงนะครับ พร้อมค่าในหน้าค่าหักโอน ที่ดินแปลงนี้เหมาะกับกิจการเปิดปั๊ม ที่พักที่อยู่อาศัย จัดสวนปลูกป่าทำโคกหนองนา ได้หมดเลยนะครับ เลี้ยงวัว เลี้ยงแพะ เลี้ยงแกะ ทำโกดัง เก็บคลังสินค้า ทำปั๊มน้ำมันได้หมดเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้ เพราะว่าเป็นที่ดินติดถนนใหญ่นะครับ มีรถวิ่งผ่านอยู่ตลอดอที่ดินแปลงนี้นะครับ เดินทางจากอำเภอดอนเจดีย์เพียงแค่ ยี่สิบ กิโลตำบลสระกระโจม ตลาดโรงเกลือเพียง เจ็ด กิโลนะครับ เส้นทางนี้ก็จะไปตำบลหนองปิงนะครับ จากสระกระโจมไปตำบลหนองปิงนะครับ จากเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล ที่ดินลักษณะแบบนี้เป็นดงมัน ที่ตามฟ้าถนนเล็กน้อยนะครับ ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ไม่มากเท่าไหร่ เนี่ยเป็นสามแยกนะครับ เป็นสามแยกก็จะมีรถวิ่งผ่านอยู่ตลอดเวลานะครับ เนี่ยลักษณะแบบนี้เลยไร่ละสองแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับ ราคากับเจ้าของโดยตรงนะครับ เป็นที่ดินอยู่ตรงกับซ่านสามแยกนะครับ เยื้องสามแยกนะครับ เหมาะมากเลยกับกิจการค้าขายซื้อเก็งกำไรได้แน่นอนนะครับ แปลงนี้ค่ายร้อนเงินนะครับ แปลงนี้ค่ายร้อนเงินนะครับ จากเจ้าของที่ดินนะครับ จากเจ้าของที่ดินให้ทำการค่ายนะครับ เนี่ยลักษณะแบบนี้นะครับ มีรถวิ่งตลอดเวลานะครับ เหมาะกับกิจการของท่านหรือเปล่านะครับ ขาค่ายทำปั๊มน้ำมัน ร้านอาหารคลังสินค้านะครับเส้นนี้ก็จะไปอบตไปตำบลตลาดโรงเกลือนะครับสระกระโจมเพียงเจ็ดกิโลนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะฮะก็จะมีรถยนต์วิ่งเข้าออกตรงสามแยกนี้ตลอดเวลานะครับ ตลอดเวลาเลยนะครับทั้งวันนะครับ เพราะว่าเป็นเส้นทางหลักนะครับ จากอำเภอดอนเจดีย์มาอำเภอละควันนะครับ เป็นกึ่งกลางนะครับ อยู่เส้นทางกึ่งกลางในลักษณะแบบนี้เลยนะครับตำบลหนองปิงตำบลสระกระโจมนะครับ <coughs> มานี้เลยนะครับ ทางหลวงชนบทนะครับ สามศูนย์หนึ่งแปดนะฮะสามศูนย์หนึ่งแปดลักษณะแบบนี้นะครับ ทุนท่านใดจะ ติดต่อเข้ามาชมแปลงที่ดินได้เลยนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เหมาะมากกับกิจการนะครับกิจการ นี่ ตามฟ้าถนนเล็กน้อยนะครับตามฟ้าถนนเล็กน้อย ด้านท้ายนะครับมีไฟฟ้านะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับด้านท้ายด้านริม รอบพื้นที่เลยมีเพื่อนบ้านทั้งหมดนะครับเนี่ย เห็นไหม ลักษณะแบบนี้เลยนะครับที่ดินนาอยู่นาอาศัย ยี่สิบไร่นะครับเอ่อยี่สิบเจ็ดไร่สร้างงาน ไร่ละ สองแสน หนึ่งหมื่นบาทนะครับ จากราคาเดิมที่เจ้าของตั้งไว้สองแสนห้าหมื่นบาทนะครับวันนี้ได้ โทรมาให้ผมอัปเดตใหม่นะครับลดราคา ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ